ครับ เรียนท่านรองผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ท่านเลขานะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้อย่างที่น้องๆพิธีกรได้กล่าวแล้วนะครับเป็นวันที่ วันแห่งเด็กและเยาวชนจริงๆของคนรุ่นใหม่นะครับก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจัดงานเทศกาลเด็กและเยาวชนในวันนี้นะครับ กิจกรรมการจัดงานเทศกาลเด็กและเยาวชนจัดขึ้นเพื่อเป็นการเปิดพื้นที่นะครับสนับสนุนการมีส่วนร่วมของเด็กนะครับ และเยาวชนนะครับและคนรุ่นใหม่ได้มีพื้นที่แสดงออกความคิดที่สร้างสรรค์เพื่อพัฒนากรุงเทพมหานครนะครับซึ่งในปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีนโยบายสภาเมืองคนรุ่นใหม่นะครับและเป็นนโยบายที่ สี่สิบเจ็ด นะครับตามนโยบายของกรุงเทพมหานครเก้าด้านเก้าดีนะครับเป็นมิติบริหารจัดการดี ซึ่งเปรียบเสมือนเวทีให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เสนอความคิดหรือนโยบายที่จะพัฒนากรุงเทพมหานครของเราในหลายมิติให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ ดีใจนะครับที่ทุกท่านให้ความสนใจในกิจกรรม ที่ทางสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวจัดขึ้นนะครับและก็ขอขอบคุณทุกท่านรวมทั้งผู้ให้การสนับสนุนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคีเครือข่ายนะครับขอให้การจัดงานในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอให้ท่านร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุขผมขอเปิดกิจกรรมการจัดงานเทศกาลเด็กและเยาวชนณบัดนี้ครับ
ขอขอบพระคุณท่านผอ.ศรี
กับ YOUTHOPIA รวมพลังเด็กเปลี่ยนเมือง เทศกาลเด็กและเยาวชนนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านพร้อมนะครับ เอาลาหยิบกล้องขึ้นมาครับผม และทุกๆท่านบนเวทีพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้อำนวยการนะครับนำมือทาบลงไปที่แท่นนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเรานับพร้อมกันใน ห้า
ห้า สี่ สาม สอ
สอง
ง
หนึ่ง
หนึ่ ง
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับผม YOUTHOPIA
ขอเสียง ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะ
เทศกาลเด็กและเยาวชน บี เค เค Ranger รวมพลังเปลี่ยนเมืองครับ YOUTHOPIA ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่านครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับผม